สวัสดีค่ะ มาค่ะ ใครเข้ามาเบิกบานก่อนนะคะ ไม่ได้บอกกล่าวเล่าเรื่องเลยมาเลย ทำอะไรก็ดีไปหมด ชีวิตก็เลยสด ดีไปหมดสดไปทุกอย่างความโชคดี ไม่เดินหลงทางความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี ใครอยากโชคดีเข้ามาค่ะ คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมี วิธี ไปง่ายชิวชิวความชะตามาด้วย ขอให้รวยเงิน ขอให้รวยง่าย ขอให้รวยไว ขอให้รวยให้รวย ใครเข้ามาฟังไลฟ์นี้ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ ขอให้ร่ำรวยมั่งคั่งค่ะ ทักทายกันได้นะคะ เน็ตสะดุดไหมเอ่ย ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมคะ เบิกบานก่อนจ้า ขึ้นชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมด สดทุกอย่าง สวัสดีค่ะคุณหนิง ดำเองรวยเอง เย้มาเลย ใครเข้ามาฟังไลน์นี้โคตรโชคดีนะคะ ทิ้งอดีตแล้วไปต่อค่ะทุกคน ถ้าอยากประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะ เข้ามาฟังได้เลยค่ะ เบิกบานก่อนนะจ๊ะ แค่คุณยิ้มโลกก็เปลี่ยนแล้วค่ะ คิดดีคิดบวกไม่ได้ทำให้ใครตายเนาะ ใครเจอแม่ครูสิตาโคตรโชคดีทุกคนนะคะ ชีวิตเปลี่ยนมีความสุข ให้รวยเงิน ขอให้รวยง่าย ขอให้รวยไว ขอให้รวยให้รวย ขอให้รวยรวยท้องมากมาย รวยด้วยน้ำใจ มีสุขอุรา เบิกบานใจ นักหนาด้วยกันสร้าง สร้างชะตาให้ตัวเอง เย่ ชะตาขาขึ้น ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมด สดทุกอย่างบ่ถูกทางทำเองรวยเอง ใครเข้ามาต้องแดนด้วยนะคะ เต้นในหัวใจก็ได้ มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา เบิกบานนะจ๊ะ จบเพลงเดี๋ยวเราเริ่มนะคะ เรียกแขกก่อน เรียกแขกเรียกพลังด้วย ไปหมด สดทุกอย่าง เรามาถูกทางทำเองรวยเอง ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจ ร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา กระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา ไม่ได้เจอกันสนานนะคะ นานๆครูมิ้นจะมามาแบบว่าไม่ได้บอกกล่าวเล่าเรื่อง แต่ถ้าใครเข้ามาฟังสดหรือย้อนหลังก็โคตรโชคดีเปลี่ยนชีวิตแน่นอนค่ะ เชื่อว่าอะไรนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนมากมายมหาศาลเลยนะคะ เพราะว่ามีคนที่ติดกับดักอันนี้อยู่เยอะ ถ้าอยากประสบผลสำเร็จนะคะครูมิ้นเริ่มเลยนะ ครูมิ้นเริ่มเลยนะคะ ถ้าคุณอยากประสบผลสำเร็จในชีวิต คุณจะต้องทิ้งอดีตของคุณให้ได้ค่ะ ถ้าคุณยังมาทุกข์โศกเศร้าเสียใจ เสียดาย คุณไม่สามารถก้าวต่อไปได้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในทุกๆด้านของชีวิต คุณไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะคะ คนเราทุกคนมันก็ต้องมีแบบว่าเจอเจอเรื่องราวลบๆ เจอเจอปัญหาโน่นนี่นั่นมากมาย แต่ถ้าเราตั้งสติได้แล้วเราไปต่อค่ะ ไปต่อด้านดีเสมอค่ะ ใครจะทำร้ายเรา ใครจะนินทาเรา ใครจะด่าเรา ใครจะว่าเรา เขาไม่รู้จักตัวตนแท้จริงของเรา เราไม่มีเวลานะคะ เราไม่สามารถที่จะไปอธิบายให้คนทั้งโลกได้รู้ได้ว่าเฮ้ยกูไม่ได้เป็นแบบนั้น กูไม่ได้ทำแบบนั้นแบบนี้นะ ต่อให้เราอธิบายให้ตายนะคะ เขาก็ไม่ฟัง เขาก็ไม่เชื่อ คนที่เขาไม่รักทำยังไงเขาก็ไม่รัก แต่คนที่เขารักเราไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหน เขาก็จะรัก ในแบบที่เราเป็นจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณ มัวทุกข์กับอดีตจมกับอดีต มือที่คุณกำอดีตไว้ มือที่คุณกำอดีตไว้ คุณจะเอามือที่ไหนคะ ไปคว้าอนาคต เพื่อมาอยู่กับคุณ จริงไหม ถ้าคุณยังกำอดีตอยู่ไม่มีมือคว้าอนาคตที่ดีอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นปล่อยเถอะค่ะ กำคุณก็เจ็บเหมือนคุณ เอ่อกำอะไรที่มันทิ่มแทงอ่ะ มือคุณอยู่อ่ะ แค่คุณคลายนิ้วมือออก เหมือนคุณล้วงเข้าไปในไหหรืออะไรสักอย่าง แล้วคุณอยากได้ของเยอะๆ แต่คุณไม่สามารถที่จะเอามือออกมาได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะความโลภและความไม่มีสติของคุณ แค่คุณปล่อยมือค่ะ ปล่อยมือแล้วก็เอามือออกมา แค่นี้มันก็ง่าย ง่ายมากๆ ถ้าอยากจะไปต่อ ถ้าอยากจะสำเร็จ ถ้าอยากจะมีความสุขนะคะ จงอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข และทิ้งเรื่องราวลบๆ ทิ้งความทุกข์ความเศร้าความโศกเสียใจทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเคยล้มกี่ครั้ง ไม่ว่าจะพ่ายแพ้กี่ครั้ง ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวจะ เจ๊งจะทำอะไรแบบไม่ประสบผลสำเร็จเลย คุณก็ จงขอบคุณค่ะ ขอบคุณสิ่งเหล่านั้นคือบทเรียนและประสบการณ์ ไม่โกรธไม่โทษใครค่ะ ให้อภัยแล้วไปต่อนะคะ ทุกคนมันง่ายมากๆเลยกับการที่เราจะไปต่อได้ เราจงให้อภัยค่ะ ขอโทษตัวเองด้วย ให้อภัยตัวเองนะคะ และก็กอดตัวเองบอกรักตัวเองว่าฉันขอโทษนะ ที่อนุญาตให้คนอื่นมาทำร้ายเธอ ที่ทำให้เธอต้องเจ็บปวดเสียใจทุกข์ใจ ที่อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำให้ เรารู้สึกไม่ดีนะคะ ขอโทษและก็ขอบคุณเขาที่เขายังอยู่กับเราเสมอมา เพราะตัวเราเท่านั้นที่อยู่กับเราไปจนวันตายนะคะ คนอื่นเข้ามาจากไป เข้ามาจากไปนะคะ มีพบมีพบมีพรากมีจากเป็นเรื่องปกติสัจธรรมของชีวิตค่ะ ไม่จากเป็นก็จากตาย เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดาย อย่าไปเสียใจ อย่าไปอาวรณ์กับคนที่เขาทิ้งเราไป หรือเขาไม่เห็นคุณค่าของเราค่ะ คนที่เขาไม่เห็นค่าของเรา นึกเสียว่าบุญของเขาไม่ถึงเราศีลไม่เสมอกับเรา จักรวาลโลกจะถีบเขาออกไปจากวงจรชีวิตของเราแบบอัตโนมัตินะคะ มันไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ สมมุติคนหนึ่งกินเหล้าอีกคนหนึ่งไม่กินเหล้า นั่งฟังธรรมเข้าวัดฟังธรรมโน่นนี่นั่น คิดดีคิดบวก รักษาศีลห้า แต่อีกคนหนึ่งกินเหล้ากินยาสูบบุหรี่ แล้วก็ทำอะไรที่มันไม่ดี ต่อให้รักกันแค่ไหนนะคะ จักรวาลก็จะถีบคุณออกจากกัน เพราะศีลไม่เสมอกันอยู่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ กับคนที่คิดลบ อีกคนนึงคิดบวก อีกคนนึงคิดดีหมดเลย มีความหวัง คือแบบมีความฝัน ตั้งความฝัน แต่อีกคนนึงคอยขัดอ่ะ ไม่จริงหรอก เป็นไปไม่ได้หรอก เธอจะมานั่งมโนโน่นนี่นั่นอ่ะ มันไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ อีกคนคอยขัดตลอด อันนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ กรุณานะคะ สลัดทิ้งออกไปจากชีวิตเลย ถ้าคุณอยากสำเร็จในชีวิต ถ้าในรอบๆตัวคุณนะคะ คุณลองสังเกตดูใครคิดลบ พูดลบ นินทา ใครโน่นนี่นั่น อย่าไปเสียเวลาค่ะ เสียดายเวลา ทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันจริงไหมคะ ถ้าสมมุติว่าแฟนของคุณ เพื่อนของคุณหรือใครก็แล้วแต่ เขาบอกว่าไม่มีเวลาให้กับคุณ คุณตั้งสตินะคะ แยกให้ออกว่าเขาไม่มีละมีเวลา หรือเขาไม่อยากมีเวลาที่จะมาอยู่กับคุณ มาพูดมาคุยมาให้เวลากับคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเราแยกออกตรงนี้เราจะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้รักเรา เฮ้ยมันไม่ได้หวังดีกับเรา เฮ้ยมันไม่คู่ควรกับเราว่ะ เราตั้งสติได้กลับมาให้เวลากับตัวเองทบทวนและถามใจตัวเองว่าเรา ทำดีแล้วเอ้ยเราคิดถูกแล้วเหรอที่จะฝากชีวิตไว้กับใครที่จะไปเชื่อคนคนนี้ที่จะเดินตามคนคนนี้และในเมื่อเขาคอยขัดตลอดเวลาเขาเป็นคนคิดลบตลอดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันเสียพลังงานเสียพลังงานสุดๆค่ะครูมิ้นเคยเจอมาแล้วการที่เราอยู่กับคนคิดลบการที่เราอยู่กับคนที่เขาจมอยู่กับอดีตเราพยายามช่วยเขาแล้วนะคะแต่คนที่ตกหลุมมันจะกลายเป็นเราเราอ่อนแรงเราอ่อนพลังเราเหนื่อยเพราะเราไม่สามารถที่จะช่วยใครได้เราไม่สามารถที่จะไปวิ่งลู่ของคนอื่นได้ฉะนั้นนะคะตัวใครก็ตัวมันค่ะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากไปต่อนะคะคุณจะต้องสลัดอดีตความเจ็บปวดทุกอย่างทิ้งไม่ว่าจะเป็นอดีตด้านดีหรือด้านลบอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีประโยชน์กับในชีวิตคุณนอกจากว่าคุณนึกถึงและคุณสร้างพลังผลักดันให้คุณไปต่ออันนี้คือได้แต่ถ้าส่วนมากนะคะคนเขาจะคิดไม่ออกแยกไม่ออกนึกถึงอดีตทีไรเจ็บปวดเจ็บแป๊บร้องไห้เสียใจไม่มีแรงไม่มีพลังไม่อยากจะทำอะไรหรือทำอันนู้นก็เจ๊งทำอันนี้ก็เจ๊งอะไรแบบเนี้ยก็ไม่อยากจะทำอะไรเพราะฉะนั้นนะคะคนสำเร็จระดับโลกเขานะคะผิดพลาดเป็นหมื่นครั้งแต่เขาไม่นับว่านั่นคือความผิดพลาดแต่เขาคิดว่าเฮ้ยกูมีโอกาสได้ทดลองในสิ่งที่มันไม่ใช่และเขาทำไม่หยุดทำสม่ำเสมอเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองขึ้นมาและเขาก็ทำได้สำเร็จเหมือนเอ่อเอดิสันที่เขาผลิตหลอดไฟไม่มีใครเชื่อว่าจะมีหลอดไฟได้เขาทำพลาดไปหมื่นครั้งแต่ถ้าเขาหยุดล้มเลิกตอนนั้นเราจะไม่มีหลอดไฟใช้ในโลกใบนี้จริงไหมคะคนระดับโลกเขาสอนคนระดับโลกเขามีหลักฐานตัวเป็นๆทุกอย่างให้เราแต่คนบางคนไม่ใช่บางคนส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในโลกใบนี้ไม่เชื่อกฎแรงดึงดูดไม่เชื่อกฎจักรวาลไม่เชื่อในพลังพระเจ้าในตัวคุณทุกๆคนนะคะจิตใต้สำนึกของเรามีค่ามีพลังมหาศาลคุณลองนึกดูสิว่าเวลาที่เกิดไฟไหม้มีข่าวออกนะคะเขาทำไมสามารถอุ้มยกตุ่มอะตุ่มหรือโอ่งอะไรน่ะลงจากบ้านได้เอาพลังมหาศาลมาจากไหนนี่แหละค่ะคือพลังมหาศาลจากจิตใต้สำนึกคือเราไม่ได้บอกเราไม่ได้สั่งอะไรเลยเขาพาเราไปลุยแล้วก็ทำเลยนี่คุณจะต้องคุยกับตัวเองเยอะๆนั่งสมาธิบ่อยๆตั้งสมาธิและคุณคิดดีเมื่อคุณมีโฟลว์เดียวกันกับจักรวาลคุณจะคุยกันรู้เรื่องกับจิตใต้สำนึกของคุณนะคะคุณดึงจิตใต้สำนึกและจิตเหนือสำนึกสำนึกของคุณขึ้นมาค่ะถ้าคุณอยากจะทำอะไรอยากให้มันประสบผลสำเร็จนะคะ คุณจะต้องเชื่อมั่น เชื่อตัวเอง เชื่อเสียงตัวเองค่ะ มันจะมีสองเสียงนะคะในหัวของคุณ คือมารขาวกับมารดำ เออ อะไรนะ เทวดาเนาะ อันที่ อันสีขาวคือนางฟ้า สีดำคือมารดำใช่ไหม เขาก็จะคอยถกเถียงกันว่า เฮ้ย มึงอย่าทำเลย อย่าทำเลย เสียเวลา มันไม่ได้หรอก เดี๋ยวเสียเงิน เดี๋ยวไม่ได้ ไม่ได้ เธอทำไม่ได้หรอก แต่อีกเสียงหนึ่งบอกว่า เฮ้ย มันมีคนเคยทำสำเร็จ มันมีคนสำเร็จ มีตัวเป็นๆให้เราเห็นอยู่ ทำไมเราจะไม่ทำวะ ทำไมเราจะไม่ลองวะ เออ ทุกอย่างถ้าเราเริ่มต้นหรือเราลองลงมือทำค่ะ ต่อให้เราทำไม่สำเร็จ อย่างน้อยเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ จริงไหมคะ ไม่ใช่ว่ารอให้เสียเวลา รอให้แก่ก่อน รอให้ตายก่อน แล้วมานึกเสียดายทีหลัง เฮ้ย กูน่าจะทำ กูน่าจะลอง และบางทีเพื่อนนะคะ เขารวยไปถึงดาวอังคารแล้วแต่เรากำลังเริ่มต้น เพราะลังเล สงสัย กังวล กลัว ไม่เชื่อ ไม่เชื่อตัวเองว่าตัวเองจะทำได้ ถ้าตัวคุณเองยังไม่มั่นใจในตัวคุณนะคะ คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้สำเร็จ คุณมัวแต่เครียด คุณมัวแต่ทุกข์ คุณมัวแต่เศร้า มันไม่ใช่ทางที่ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ ได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะ เรียนรู้จากคนสำเร็จค่ะ อ่านหนังสือคนระดับโลก คนรวยก็ทำยังไง พ่อ พ่อรวยสอนลูกรวยทำยังไง เศรษฐีน้อยร้อยล้านทำยังไงนะคะ เน็ตไอดอล เอ่อ นักขายมือทองใครเขาทำยังไง ศึกษาอยู่แบบนี้ค่ะ ดูเข้าไป ดูดเข้าไปค่ะ สิ่งไหนที่ไม่อยากทะ ไม่อยากเป็น สิ่งไหนที่ไม่อยากเจอ อย่าทำ สมมุติว่าคุณไม่ชอบคนที่ด่าคุณ ทำร้ายคุณ หลอกลวงคุณ โกงคุณ คุณก็เริ่มต้นที่ตัวคุณนี่แหละ อย่าไปทำกับคนอื่นก่อน เข้าใจไหมคะ เออ เก็ตเนาะ เพราะว่าการที่เรานะคะ รักตัวเองเป็น เข้าใจตัวเองอะเนาะ อ๋อ พ่อจักรวาล confirm ตัวต่อนะคะ ตะกี้ ตะกี้ตัวต่อมาตอบ สดๆเลยนะทุกคน อืมถ้าเรารักตัวเองเป็น เราเข้าใจตัวเองเป็น เราไม่อยากให้ใครทำแบบนี้กับเรา เราก็ไม่ทำแบบนี้กับเขา เราซื่อสัตย์ก่อน เราให้ก่อน ไม่ว่าเราจะขายอะไร ขายสินค้า หรือทำอะไรก็แล้วแต่ เราให้ด้วยบริสุทธิ์ใจ เราจะแนะนำใครมาทำงานกับเรา เฮ้ย เขาไม่มีเงินนะ เราไม่ได้หลอกลวงเขาว่าเอาเงินมาลงทุนนี่นี่นั่นเลย ไปกู้มาโน่นนี่นั่น คือเราให้ด้วยใจค่ะ คุณอยากมีรายได้ใช่ไหมคุณไม่มีงานใช่ไหม คุณอยู่บ้านเลี้ยงลูกเฉยๆใช่ไหม เออเริ่มต้นด้วยการอ่ะเอาสินค้าไปโพสต์ได้เลย ให้สร้างกลุ่มให้นู่นนี่นั่นคือสอนฟรี อยู่ที่ว่าคุณจะเอาตัวเข้ามาเรียนรู้หรือเปล่า นะคะคนส่วนใหญ่จะแบบว่าอ้างว่าไม่มีเวลาติดลูกโน่นนี่นั่นเวลาลูกหลับเราก็ทำได้ค่ะโพสต์แค่แป๊บเดียวค่ะ แต่งรูปก็แป๊บเดียวค่ะมีสอนทุกอย่างทั้งในกลุ่มทั้งใน YouTube แต่เราอะมัวแต่แบบอ้างคนที่ติดข้ออ้างลังเลสงสัยไม่มั่นใจในตัวเองนะคะเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันจะไม่ประสบผลสำเร็จและคุณจะไม่เจอความสุขที่แท้จริงค่ะการที่เรานะคะการท่ายืนที่เราแบบว่ามั่นคงที่สุดเท่ที่สุด คือยืนด้วยลำแข้งของตัวเองทำด้วยตัวเองให้ได้คุณรู้ไหมคะว่าผู้หญิงบางคนมีสามีรวยไม่ต้องทำอะไรเลยสามีไม่ให้ไปไหนไม่ให้ออกไปไหนไม่ให้เจอเพื่อน และคุณก็เหมือนทำตัวแบบเหมือนคนไร้ค่าเขาจะหิ้วไปไหนก็ไป เขาจะให้ไปไหนก็ไปเขาจะให้ทำอะไรก็ไปแต่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักลองถามใจตัวเองดูนะคะว่าคุณรักอะไรอยากทำอะไรบางคนนะคะเย็บปักถักร้อยเก่งเย็บปักถักร้อยสวยทำอาหารเก่งทำขนมเก่งคือโน่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ออกมาสอนค่ะออกมาแบ่งปันออกมาแนะนำเพื่อนๆทำคลิปวิดีโอสั้นๆหรือทำอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งดีๆและ ในเมื่อคุณสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีคนมาชมคุณเฮ้ยไอ้นี่มันทำอะไรเอ้ยสวยเว้ยนี่นี่นั่นและพอวันหนึ่งคุณขายโน่นนี่นั่นเขาก็จะสนับสนุนคุณค่ะไม่ใช่อยู่ดีๆคุณมาโพสต์ขายเลยโพสต์ขายเลยอยากขายอยากขายอยากขายอยากได้เงินอย่างเดียวอันนี้คือคุณอยากจะเอาค่ะการที่คุณโลภมาก่อนคุณไม่สามารถที่จะขายได้หรือทำอะไรได้สำเร็จเพราะฉะนั้นคุณต้องให้ก่อนนะคะสินค้าที่คุณจะขายหรือทำอะไรคุณต้องดูให้ดีว่าสินค้านี้คุณได้ลองหรือยังคุณจะได้บอกว่ารสชาติเป็นยังไงอร่อยนะกินแล้วผอมนะกินแล้วผิวดีนะ ใช่ไหม บางคน โพสต์อย่างเดียว ไม่เคยกินไม่เคยลองและไม่ได้อินกับสินค้าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยโพสต์โดยที่ไม่ได้ใส่ความรู้สึกว่าเราน่ะ มาแบ่งปันนะแนะนำสิ่งดีๆให้คนอื่นนะแบบนี้ มันก็ไม่มีใครซื้อมันก็ไม่มีใครทักจริงไหมคะหลายๆคนที่ชอบขายของที่เป็นแบรนด์กระแส มาแป๊บๆแล้วก็หายไปขายได้แค่แรกๆแล้วก็หายไปร้านก็หายไปเลยบริษัทก็หยุดเจ๊งปิดไปอันนี้คือแบรนด์กระแสค่ะ และเราเองก็ไม่รู้ว่าจะไปสั่งที่ไหนในเมื่อเขาปิดไปแล้วครูมิ้นเคยเจอค่ะมีแบรนด์หนึ่งที่เป็นสกินแคร์นะคะ ใช้ดีมากมากแต่ขายไปได้ปีหนึ่งเขาหยุด เราไม่รู้จะไปสั่งที่ไหนจริงไหม แล้วเรามันไม่ได้เป็นระบบมันไม่มีอะไรเลยก็แค่สั่งเอามาสต็อกแล้วก็ขายแต่ไอที่ครูมิ้นทำอยู่นะคะไม่ได้ชวนใครทำนะแต่จะบอกว่าระบบมันโคตรดีสมัครครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ทั้งชีวิตไม่ต้องมาสมัครซ้ำ ไม่ต้องสต็อกสินค้าซ้ำคือลงทุนทีเดียวจบเลยคุณจะซื้อชิ้นเดียวสินค้าจะออกมาใหม่กี่พันชนิด ก็ได้ราคาในที่คุณซื้อครั้งแรกเป็นซูเปอร์ วี ไอ พี ก็ซูเปอร์ วี ไอ พี ครั้งเดียว นี่แหละค่ะ อยากสำเร็จต้องดูคนสำเร็จ อยากทำอะไรต้องถามใจตัวเองด้วยนะ ต้องรักในสิ่งที่ทำ ต่อให้ไม่รักในสิ่งที่คุณจะทำ แต่คุณรักในผลลัพธ์ สมมติว่าเฮ้ย ยุค ห้าจี แล้วนะ คนมาอยู่ออนไลน์แล้วนะ ทำไมกูจะไม่เอาตัวเข้ามาบ้างหรอ ทำไมกูจะไม่ลองหรอ เลยหรอ อะไรอย่างเงี้ย อือนะคะ ลองทำ ถ้าคุณรักในผลลัพธ์ เอ้ย ได้เงินไว้ขายของชิ้นหนึ่งกำไร สามร้อย สี่ร้อย ขั้นต่ำ สามร้อย สี่ร้อย เยอะกว่าค่าแรงทำงานอีก และถ้าวันหนึ่งแค่ขายวันละชิ้นอะกำไร สามร้อย ครบเดือนก็ได้ เก้าพัน นี่คืออย่างต่ำ แต่ถ้าคุณได้วันหนึ่ง ห้าชิ้น สิบชิ้นล่ะ คุณลองบวกลบคูณหารดูว่าการที่เราได้ลงมือทำอะไรสักอย่าง และเราตั้งมั่น ตั้งใจ ทำสม่ำเสมอ มันจะทำให้คุณสำเร็จได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูมิ้นฝากไว้แค่นี้เนาะ มาสั้นๆ นานๆมาทีนะคะ มาแบบว่า ปุบปับมาเลยเนาะขอบคุณคุณหนิงนะคะ ที่เข้ามาชมขอบคุณมหาเศรษฐีทุกท่านที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ รักๆทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าจ้า สวัสดีค่ะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ อารมณ์ดีชีวิตดีๆจ้า